สอง อีกาตัวหนึ่งเกาะอยู่ริมหน้าต่างของปราสาทมันเอียงหัวมองเข้ามาในปราสาททันใดนั้นเสียงเบาๆของเปียโนก็ดังขึ้นทั่วปราสาท ภายใต้อิทธิพลของเสียงเปียโนที่ผ่อนคลายแสงไฟแปลกประหลาดในปราสาทเริ่มอ่อนโยนและนุ่มนวลขึ้นมาก ป่ารอบๆปราสาทดูเหมือนจะได้รับผลจากเสียงของเปียโนด้วยวิญญาณชั่วร้ายที่ซุ่มซ่อนอยู่ในป่ามืดหยุดกิจกรรมทั้งหมดขณะที่พวกมันแหงนมองด้วยความสับสนฟังเพลงที่พยายามบรรเทาความขุ่นเคืองในใจของพวกมันท่วงทำนองที่นุ่มนวลเพียงพอที่จะทำให้ใครบางคนรู้สึกง่วงนอน อีกากระโดดเกาะขอบหน้าต่างสองสามครั้งเดิมที่มันวางแผนที่จะบินออกไปแต่ดูเหมือนว่ามันจะได้รับแสงแดดอันอบอุ่นที่มาจากทำนองเพลงขณะที่มันหลับตาและเลือกที่จะพักผ่อนบนขอบหน้าต่างสักครู่ เพลงกล่อมเด็กที่ดี โจชัวนั่งอยู่บนพื้นห้องที่เขาเพิ่งทานอาหารขณะที่เพลิดเพลินไปกับเพลง Canon in D เวอร์ชัน slow five ที่ยุคแห่งกระดูกกำลังเล่นอยู่ ความทุ่มเทให้กับดนตรีของมดยุคแห่งกระดูกไม่น้อยไปกว่าความทุ่มเทของนางที่มีต่อเวทมนต์หลังจากให้โน้ต Canon in D กับนางแล้ว นางสามารถสร้างอารมณ์ที่แตกต่างมากมาย นางกำลังเล่นเวอร์ชันช้าลงเพื่อช่วยในการนอนหลับ พรมขนนุ่มที่พื้นนุ่มพอจะใช้เป็นเตียงนอนได้ ตามความเป็นจริงแล้วนักเวทตัวน้อยซิริได้ใช้พรมเป็นเตียงแล้วหลับข้างเตาผิงไฟบนหมอนไหมพรมสีทอง การเผชิญหน้ากับโจชัวในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาทำให้นางหมดแรงประสบการณ์ของนางในอาณาจักรปีศาจจนถึงตอนนี้จัดได้ว่าน่าตื่นเต้นแม้ว่าซิริจะรู้ว่านางไม่ควรเปิดเผยด้านที่อ่อนแอต่อหน้าปีศาจเหล่านี้แต่ความเหนื่อยล้าของนางทำให้นางต้องนอนบนพรมในห้องโถง น่าเสียใจที่ซิริไม่ยอมลดการป้องกันลงโจชัวเหลือบมองไปที่ไม้กายสิทธิ์ที่นางกำไว้แน่นและทันทีที่นางได้ยินเสียงใดๆนางก็จะตื่นทันที ผมสีเทายาวของผู้วิเศษสาวยาวตกลงมาตรงไหล่แก้มของนางดูแดงเล็กน้อย นางค่อนข้างดูดีเมื่อนางเงียบ โจชัวรู้สึกเสมอว่าซิริมีนิสัยที่เป็นเอกลักษณ์มากแต่เขาไม่สามารถระบุรายละเอียดเฉพาะได้ดุนั่นไม่เหมาะสมเล็กน้อยคำอธิบายที่รุนแรงน้อยกว่านี้จะเหมาะสมกว่า ถ้าซิริอยู่บนโลกนางก็คงจะเป็นผู้หญิงประเภทที่ไม่เคยแต่งหน้าและไม่ทำตัวงุ่มง่ามแม้ว่าจะมีแฟนแล้วก็ตามอย่างไรก็ตามโจชัวคิดว่าผู้หญิงเหล่านี้เป็นคนที่ควรได้รับการยกย่องมากที่สุด ซิริหลับแล้วแต่โจชัวไม่รู้สึกง่วงนอน สิ่งมีชีวิตอย่างโปรแกรมเมอร์ไม่ต้องการการนอนใดๆตอนที่พวกเขาเขียนโปรแกรมการทำงานล่วงเวลาก็แทบจะเกิดขึ้นในทุกวัน แม้งานของโจชัวจะไม่ยากแต่เขามักจะลืมนอนเขามักยุ่งอยู่กับการเขียนโค้ดโจชัวบอกได้แค่ว่าการเปลี่ยนรหัสไม่น่าสนใจเท่ากับการเขียนโค้ด สีหน้าเจ้าไม่จำเป็นต้องนอนหรือ นิ้วของโจชัวตวัดไปในอากาศอย่างต่อเนื่องในขณะที่เขาพยายามแปลงรูนทั้งหมดให้เป็นภาษาโปรแกรมที่เขาคุ้นเคย การที่โจชัวสามารถมองเห็นอักษรรูนไม่ได้หมายความว่าเขาจะใช้มันได้ ปัจจุบันเขาเข้าใจเพียงครึ่งหนึ่งของอักษรรูนและยังอยู่ระหว่างการศึกษาอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือ อย่างไรก็ตามครึ่งหนึ่งที่เขาเข้าใจก็เพียงพอแล้วสำหรับเขาที่จะพัฒนาโปรแกรมเล็กๆน้อยๆที่จำเป็นต้องมีระบบในการทำงาน โจชัวหยิบแก้วไวน์ด้วยมืออีกข้างสถานการณ์ทำงานในปัจจุบันของเขาทำให้เขาหวนระลึกถึงความรู้สึกบนโลกอีกครั้งแต่แน่นอนว่าบนโลกเขาคงไม่มีปีศาจรูปร่างคล้ายมนุษย์สูงสองเมตรที่มีหัวเป็นสิงโตยืนอยู่ข้างหลังเขา ฝ่าบาทขณะที่โจชัวนั่งอยู่บนพื้นซีนาดคุกเข่าลังเลอยู่ครู่หนึ่งดูเหมือนไม่แน่ใจว่าควรจะพูดหรือไม่ แค่พูดความในใจของเจ้าข้าจะไม่ว่าอะไร โจชัวเห็นว่าปีศาจบาปมีบางอย่างในหัวและหัวใจของมันบอบบางเกินกว่าที่รูปลักษณ์ของมันจะบอกได้ ข้าไม่คัดค้านมิตรภาพของท่านกับมนุษย์อย่างไรก็ตามหากท่านกำลังมองหาคู่ครององค์ราชาจะไม่เห็นด้วยกับการที่ท่านเลือกมนุษย์มาเป็นคู่ซีนาดกล่าวขณะที่เขามองซิริที่หลับไปอย่างรวดเร็วข้างเตาผิง อึกอึก สิ่งที่ซีนาดพูดทำให้โจชัวสำลักวาย สายเลือดของปีศาจโกลาหลนั้นหายากมากในอาณาจักรปีศาจควบคู่ไปกับอายุที่สั้นและอัตราการเกิดที่น่าหดหู่ของพวกเขาปีศาจโกลาหลจึงถูกห้ามไม่ให้แต่งงานกับเผ่าพันธุ์อื่นในอาณาจักรปีศาจ แม้แต่ชนชั้นสูงในอาณาจักรปีศาจก็ยังยากมนุษย์ยิ่งกว่านั้น ข้ามีพี่น้องอีกสามคนและพ่อของข้าจะไม่หวังอะไรจากข้าแม้ว่าเขาจะต้องการให้สายเลือดดำเนินต่อไปก็ตามนอกจากนี้ข้ามีคนที่ข้าชอบอยู่แล้ว โจชัววางแก้วไว้ในมือขณะที่เขาจิ้มนิ้วไปในอากาศอักษรรูนที่โจชัวเขียนทั้งหมดถูกดึงไปที่มุมและในขณะที่เขาเคลื่อนไหวอักษรรูนทั้งหมดก็รวมกันเป็นรูปแบบที่สมบูรณ์กลายเป็นรูปทรงเหมือนหน้าต่าง นั่นทำให้โจชัวรู้สึกเหมือนโทนี่ที่ควบคุมจาวิสในไอรอนแมน ลืมมันสสีนาเจ้ามีความเชื่อบ้างไหม โจชัวหยิบรูปสลักไม้ออกมาเป็นรูปแกะสลักเดียวกับที่ซิริเคยใช้เมื่อนางสอนโจชัวเกี่ยวกับเทพแห่งกฎโจชัวจุ่มนิ้วของเขาลงในไวน์ใช้คราบของเหลววาดอักษรรุนเวทมนต์บนพื้นสร้างวงเวท พวกเราปีศาจบาปเชื่อในเปลวไฟแห่งบาปซึ่งแสดงถึงไฟแห่งบาปและการลงโทษยิ่งเราทำบาปมากเท่าไหร่ความเจ็บปวดก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ขี้เถ้าจางๆโชยออกมาจากผิวหินลาวาของซีนาด เนื่องจากโจชัวตั้งใจจะเปลี่ยนซีนาดจึงไม่กล้าถามคำถามใครคือคนที่ท่านชอบและมุ่งความสนใจไปยังวงเวทขนาดเล็กที่โจชัววาดบนพื้นแทน ในกรณีนี้เจ้าคงไม่รังเกียจที่จะเรียนรู้เวทมนต์ประเภทอื่นใช่ไหมซีนาด เวทมนต์ที่ใช้โดยปีศาจไม่ได้ถูกควบคุมเหมือนกับที่มนุษย์ใช้เพราะปีศาจเน้นพลังอำนาจที่ใหญ่กว่าและความอลังการมากกว่าหากพวกเขาสามารถฆ่าบางสิ่งด้วย อาร์ พี จี ได้พวกเขาจะไม่มีวันใช้เบเรตต้า นั่นยังนำไปสู่เวทมนต์ตีปีศาจโดยไม่ต้องอาศัยอักษรรูนในการสร้างคาถาด้วยระบบที่แตกต่างกันแต่พวกมันกลับปลดปล่อยเวทมนต์ออกมาได้มันเรียบง่ายแต่โหดร้าย ถ้านั่นเป็นคำสั่งของท่านซีนากล่าว วางมือของเจ้าบนรูปแกะสลักนี้ หากปีศาจอย่างโจชัวสามารถเชื่อในพระเจ้าได้แน่นอนว่ากับซีนาดจะไม่มีผลใดๆในขณะที่ประกายจางๆไหลเข้าไปในร่างกายของซีนาดปีศาจก็เปลี่ยนอาชีพของมันเป็นผู้วิเศษขาวได้สำเร็จ มีอักษรรูนเหล่านี้ปรากฏตรงหน้าเจ้ากี่ตัว โจชัวแสดงอักษรรูนที่เรียบง่ายที่สุดให้กับซีนาดดู หนึ่ง ปรากฏว่าปีศาจบาปผู้กล้าหาญมีความเชี่ยวชาญด้านเวทมนต์เพียงเล็กน้อยความแข็งแกร่งและพลังที่มันมีเพียงพอสำหรับมันที่จะละทิ้งสิ่งที่เรียกว่าความรู้ และตอนนี้เจ้าเห็นสิ่งนี้ในมือข้าไหม โจชัวกางนิ้วออกและดวงตาของซีนาดก็มองก้อนสีขาวที่หมุนอยู่ในมือ เขาพยักหน้าเพื่อบ่งบอกว่าเขามองเห็น รับ โจชัวโยนลูกบาศก์ไปทางซีนาดด้วยมือของเขาและลูกบาศก์นั้นก็เข้าสู่ร่างกายของซีนาดได้อย่างง่ายดาย ผลลัพธ์ทำให้โจชัวประหลาดใจดูเหมือนแม้ว่ามันจะแทบไม่เข้าใจอักษรรูนใดๆแต่ก็ยังสามารถยอมรับโปรแกรมรูนที่เขาเขียนขึ้นได้ ท้ายที่สุดเมื่อลูกค้าใช้โปรแกรมพวกเขาไม่สามารถคาดหวังว่าจะได้เรียนรู้วิธีการเขียนโปรแกรมอยู่แล้วใช่ไหม ดูเหมือนว่าอักษรรูนที่เทพเจ้าโลกนี้มอบให้ก็เหมือนกัน ทันใดนั้นสี่เหลี่ยมสีขาวก็ปรากฏขึ้นในวิสัยทัศน์ของซีนาด ฟาบาทนี่มันอะไรกันซีนาดขยี้ตาเพียงเพื่อดูว่าวัตถุนั้นยังคงลอยอยู่ในมุมมองของเขา โอ้นั่นคือหน้าต่างสนทนาสำหรับหน้าที่ของมัน โจชัวแตะนิ้วลงบนความว่างเปล่า พรุ่งนี้เจ้าพร้อมสำหรับการแสดงหรือยัง ทันใดนั้นคำแถวหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในหน้าต่างสนทนาต่อหน้าของซีนาดเขาตกอยู่ไอณอาการมึนงงก่อนจะมองโจชัว ฮึดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่สามารถตอบกลับด้วยอักษรรูนหนึ่งตัวนั่นได้ ดังนั้นข้าก็ต้องเขียนโปรแกรมป้อนข้อมูลสินะ โจชัวพบว่าเขายังมีหนทางอีกยาวไกลแม้ว่าเขาจะใช้เครือข่ายท้องถิ่นอยู่แล้วก็ตาม ตอนที่ ยี่สิบสาม ฝ่าบาทเวทมนต์ที่ท่านสร้างมันไม่ธรรมดา ซีนาดคิดถึงสงครามว่าหน้าต่างสนทนานี้จะมีค่าแค่ไหนเขาเข้าร่วมในสงครามหลายครั้งเพื่อปราบความวุ่นวายภายในอาณาจักรปีศาจ ดังนั้นเขาจึงรู้ว่าความเร็วในการส่งข้อมูลสำคัญเพียงใดในสนามรบ เครื่องมือแห่งสงครามไม่ไม่ซีนาดโลกข้างหน้าเจ้าจะเป็นโลกใหม่โลกที่ทุกคนเท่าเทียมกัน คำพูดของโจชัวทำให้ปีศาจบาปอยู่ในอาการมึนงงอีกครั้งด้วยวิธีคิดในปัจจุบันของซีนาดมันเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะเข้าใจว่ายุคอินเทอร์เน็ตนั้นยิ่งใหญ่เพียงใด ไปพักผ่อนกันเถอะ ลูกบาศก์ในมือของโจชัวหายไปและเขาก็ไม่ได้เล่นสนุกกับพี่เลี้ยงของเขาต่อไปแม้แต่สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งพอๆกับปีศาจบาปก็ยังต้องการการพักผ่อน นอกจากนี้ซีนาดยังเปิดประตูมิติหลายครั้งติดต่อกันในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาการสร้างประตูมิติใช้มานาเป็นจำนวนมากและเป็นเรื่องยากมากที่จะฟื้นฟูมานาทั้งหมดในเวลาอันสั้น ตามท่านบัญชา โจชัวได้ทำพันธสัญญากับดยุคแห่งกระดูกเป็นเรื่องยุติธรรมที่จะกล่าวว่าปราสาทได้กลายเป็นดินแดนของโจชัวด้วยเช่นกัน ด้วยการสนับสนุนของมดยุคแห่งกระดูกโจชัวจึงเปลี่ยนจากเจ้าชายจรจัดกับของเล่นไปเป็นคนที่ถูกบีบให้อยู่ในแวดวงเดียวกับเจ้าชายและเจ้าหญิงในปราสาท แน่นอนว่าถ้าโจชัวมีความตั้งใจที่จะต่อสู้เพื่อชิงบัลลังก์ โจชัวมองซีนาดออกจากห้องโถงไปก่อนที่เขาจะทุ่มความสนใจทั้งหมดกับเครื่องหมาย เครื่องหมายดังกล่าวเป็นข้อพิสูจน์ถึงพันธสัญญาระหว่างโจชัวและดยุคแห่งกระดูกเนื่องจากตอนนี้เขาเป็นนายของชีวิตยุคโจชัวจึงได้รับอำนาจควบคุมเหนือดินแดนของมดยุค อย่างไรก็ตามการควบคุมอัศวินแห่งความตายระดับสูงสิบกว่าตัวเป็นขีดจำกัดของโจชัวเขายังคงอยู่ห่างไกลจากความสามารถในการสั่งการกองทหารอันเดดเหมือนที่ดยุคแห่งกระดูกทำนอกจากนี้ในมุมมองของโจชัวอันเดดมีความสามารถมากกว่าการพรากชีวิตมนุษย์หรือกลืนกินดวงวิญญาณ โจชัวกำมือซ้ายที่มีเครื่องหมายไว้แน่นและแสงสีดำก็ส่องออกมาจากเครื่องหมายหลังจากนั้นวิญญาณโปร่งใสสองร่างก็ค่อยๆบินเข้ามาในห้องผ่านหน้าต่าง วิญญาณทั้งสองมีลักษณะเหมือนหญิงสาวพวกนางสวมชุดยาวซอมซ่อฉีกขาดซึ่งมีอักษรรูนสีเข้มมากมาย พวกนางเป็นสิ่งมีชีวิตขั้นสูงภายใต้ตระกูลวิญญาณแบนชี แบนชีไม่มีเจตจำนงของตัวเองและหากปราศจากการควบคุมของเจ้านายพวกนางจะโจมตีสิ่งมีชีวิตใดๆที่อยู่รอบตัวอย่างบ้าคลั่งขณะที่พวกนางทำลายจิตใจของเหยื่อ พวกเขาจะได้ยินเสียงกรีดร้องอันแหลมคมและความเกลียดชังจากแบนชี เห็นได้ชัดว่าพวกนางยังมีความสามารถที่สำคัญมากเช่นการทะลุผ่านกำแพงเหมือนผีทั่วไปหยิบสิ่งของและล่องหนที่สำคัญที่สุดพวกนางไม่กลัวแสงแดด ดวงอาทิตย์จะทำให้พลังของพวกนางอ่อนกำลังลงเพียงบางส่วนแต่จะไม่เป็นอันตรายต่อแก่นแท้พวกนาง โจชัวเปิดกระเป๋าเดินทางหยิบกล้องออกมาจากนั้นเขาก็ให้คำสั่งแบนชีทั้งสอง พวกนางค่อยๆลอยไปที่กล้องหนึ่งในแบนชีหยิบกล้องที่ไม่หนักเกินไปได้สำเร็จก่อนที่นางจะลอยขึ้นไปด้านบนห้อง แม้ว่าโจชัวจะรู้ผลลัพธ์แล้วแต่ก็ยังคงน่าแปลกใจเล็กน้อยที่เห็นแบนชีละออยอยู่ในห้องพร้อมกับกล้องในมือ ด้วยความช่วยเหลือของแบนชีโจชัวไม่ต้องกังวลกับปัญหาเรื่องมุมกล้องอีกต่อไปปัญหาเช่นภาพมุมกว้างภาพระยะใกล้ระบบป้องกันการสั่นไหวของกล้องและรถเข็นกล้องก็จะหมดไป หากมีแบนชีบนโลกผู้กำกับฮอลลีวูดทุกคนจะต้องจ้างพวกนางให้เป็นตากล้องอย่างแน่นอนผู้จัดอาจจะไม่งกกับเงินสำหรับอุปกรณ์กล้องเนื่องจากแบนชีสามารถให้ภาพพาโนรามาได้สามร้อยหกสิบองศาโดยไม่มีมุมอับ พวกเจ้าเสียเวลาไปกับการเป็นเพียงวิญญาณไปฮอลลีวูดกับข้าและเริ่มต้นอาชีพใหม่กับข้าซะเถอะ แบนชีมีพรสวรรค์ด้านตากล้องอย่างเห็นได้ชัดเออเป็นความสามารถที่น่ากลัวมาก น่าเสียดายที่แบนชีไม่มีเจตจำนงของตัวเอง โจชัวคลายหมัดที่กำแน่นแบนชีทั้งสองวางกล้องจากนั้นก็หายไปในอากาศในเวลาเดียวกันโจชัวจ้องมองซีรีข้างเตาผิง นางได้ตื่นขึ้นจากการหลับไหลแล้ว นอนไม่หลับเหรอ บอกข้าทีว่าข้าจะนอนหลับได้ยังไงในเมื่อมีผีสองตัวจ้องมองข้า ซีรีมองไปในจุดที่แบนชีหายไป นางตื่นขึ้นมาทันทีที่แบนชีเข้ามาในห้องและแม้แต่การแสดงแคนนอนอินดีของดยุคแห่งกระดูกก็ไม่สามารถทำให้นางกลับไปนอนต่อได้ นอนต่อเถอะคืนนี้จะไม่มีอะไรมารบกวนเจ้าอีก โจชัวอ้าปากหาวเขาไม่ได้นอนในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาและแม้ว่าสายเลือดของเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถทนได้อีกต่อไป เจ้าคงไม่ได้นอนที่นี่ด้วยหรอกใช่ไหม ซีรีมองไปรอบๆและเห็นว่านางมีหมอนอยู่ในมือหากโจชัวตัดสินใจมองหาห้องในปราสาทเพื่อนอนหลับผลึกบนคอของนางจะบังคับให้นางตามเขาไปที่ห้องนั้น เจ้าไม่พอใจที่ข้ามาที่นี่หรอโจชัวถาม แน่นอนข้าไม่อืมอย่างแรกก่อนอื่นข้าไม่สนใจเจ้าไม่เคยเลย แม้ซีรีจะต้องการมีชีวิตอยู่แต่นางก็ไม่กลัวความตายนางไม่เคยซ่อนความไม่พอใจใดๆไว้ในใจเพียงแค่นางได้ยินบทสนทนาของโจชัวกับซีนาตก่อนหน้านี้และมันทำให้นางสับสนเล็กน้อย นอนเร็วๆละวันพรุ่งนี้เรามีงานต้องทำ โจชัวไม่สนใจคำเยาะเย้ยของซีริโดยสิ้นเชิงในขณะที่เขาดึงเก้าอี้ออกมาเขาเอนตัวพิงพนักเก้าอี้และหลับตาลง ซีริมองไปที่โจชัวที่หลับตาและเงียบไป นางคำนึงถึงว่าแม้โจชัวจะจำกัดอิสรภาพของนางแต่การอยู่รอดของนางในอาณาจักรปีศาจล้วนเป็นเพราะเขาในแง่หนึ่งโจชัวเป็นผู้ช่วยชีวิตของนาง กระนั้นการที่นางจะของคุณโจชัวนั้นเป็นเรื่องยากโจชัวคงจะหัวเราะเยาะนางแน่แน่นางแน่ใจ ขอบคุณซิริพึมพำกับหมอนด้วยเสียงที่มีเพียงนางเท่านั้นถึงได้ยิน ซิริเจ้าพูดว่าอะไรนะ โจชัวหูดีมากเขากรองเสียงแคนนอินดีออกเพื่อฟังคำสองคำที่ซิริกระซิบออกมา ข้าข้าข้าจะหาทางหนีไปจากเจ้าให้ได้ใบหน้าของซิริแดงก่ำทันทีเพื่อรักษานิสัยที่เข้มแข็งของนาง นางต้องพ่นคำพูดที่โหดร้ายเช่นนี้ออกมา ข้ารู้ กระนั้นคำตอบของโจชัวบ่งชี้ว่าเขาไม่ได้ฟังสิ่งที่นางพูดออกมา เขายังคงหลับตาพักผ่อนเพื่อการทำงานในวันถัดไป ซิริกบริมฝีปากล่างเบาๆนางทำหน้ามุ้ยกอดหมอนและหลับไปในที่สุด ตอนที่ยี่สิบสี่ หมู่บ้านมอคคานาลีเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมภูเขาต้อนรับเช้าวันใหม่ ความเสียใจและความเศร้าโศกที่เกิดขึ้นจากการจู่โจมของโจรและการมาของปีศาจได้ถูกลบออกไปจากใจชาวบ้านพวกเขาพากันเฉลิมฉลองการกลับมาอย่างปลอดภัยของคนที่รักด้วยเพลงและการเต้นรำมีสาวสวยมาที่หมู่บ้านหนึ่งคนเมื่อนางปรากฏตัวบนท้องถนนครั้งแรก นางกลายเป็นจุดสนใจของทุกคนในทันที เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบมาก อินอค่อยๆเดินออกจากบ้านและร้องเพลงที่โจชัวมอบให้เขาเขาฝึกซ้อมตลอดทั้งคืนและก็มีพรสวรรค์ในการร้องเพลงซักคิวบัสทุกคนมีพรสวรรค์ในการร้องเพลงเพราะเสียงของพวกเขาไพเราะจนถึงจุดที่สามารถหลอกล่อผู้ชายทุกคนที่ฟังเพลงของพวกเขาได้ เสียงดนตรีดังขึ้นกลางอากาศไม่มีใครรู้ว่าเพลงนี้มาจากไหน ความสามารถของเขาในฐานะซักคิวบัสแสดงได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดในขณะนี้ขณะที่เสียงของเขากระตุ้นให้ชาวบ้านทำตามที่พวกเขาพูด เต็มไปด้วยผู้คนตื่นมาเพื่อบอกว่าอีนเดินผ่านทางเข้าตลาดในหมู่บ้านซึ่งนางได้เห็นหอนาฬิกาแห่งเดียวในหมู่บ้าน ระฆังของหอนาฬิกาดังขึ้นปลุกชาวบ้านให้ตื่นขึ้นมาในยามเช้า อรุณสวัสดิ์ชาวบ้านเปิดประตูและหน้าต่างทักทายกัน อินเดินไปรอบๆหมู่บ้านบทสนทนาของชาวบ้านกลายเป็นเพลงที่มีเสียงดนตรีฉากนี้ดูเหนือจริงแม้อินอจะรู้ว่าเป็นเพราะพวกเขาได้รับอิทธิพลจากเสน่ห์ของเขา ชาวบ้านทักทายอินออย่างอบอุ่นและแม้ว่าพวกเขาจะเรียกเขาว่าเบลแต่อินอก็ยังมีความสุขมาก นอกเหนือจากความสุขแล้วเขายังกังวลอีกด้วยเขารู้สึกได้ว่าท้องฟ้าเบื้องบนถูกยึดครองโดยพลังที่น่ากลัวพลังนั้นต่างจากกลิ่นอายของปีศาจมันให้กลิ่นอายแห่งความตายและความเสื่อมโทรม ไม่มีชาวบ้านคนไหนสามารถสัมผัสได้แม้ว่ามันจะอยู่ข้างๆพวกเขาก็ตาม อินอสามารถตรวจพบพวกมันได้แต่ก็เพียงแผ่วเบา อย่างไรก็ตามอินอยังคงรับบทเป็นเบลตามคำสั่งของโจชัว อินนายกชายกระโปรงขึ้นขณะที่เขาข้ามลำห้วยเล็กๆไปยังสถานที่แห่งเดียวในหมู่บ้านที่เรียกว่าห้องสมุดมันเป็นสถานที่ที่โจชัวระบุไว้ในบท เมื่ออินอเดินเข้ามาเขาก็ชะงักเล็กน้อย นอนหนังสือคนเดียวในเมืองมาแล้วบรรณารักษ์หยุดทำความสะอาดลงบันไดมาทักทายเบล บอกข้าตอนนี้เจ้าเดินทางไปถึงที่ไหนแล้ว สองเมืองในอิชทาดินแดนแห่งความเยือกเย็นมีสถานที่ใหม่ๆให้ข้าไปอีกไหม อีนอจำได้ว่าบรรณารักษ์คือโจชัวด้วยรูปลักษณ์ของเขาที่เปลี่ยนไปเป็นบรรณารักษ์ปลอมอีนอสงบลงอย่างรวดเร็วและพูดตามบท นั่นคือสิ่งที่ข้ากลัวบางที่เจ้าอาจจะอ่านหนังสือเล่มโปรดซ้ำอีกครั้งก็ได้ ขอบคุณหนังสือของเจ้าทำให้สถานที่เล็กๆแห่งนี้ใหญ่ขึ้นทันทีที่อีนอพูดจบเขาก็ถอนหายใจโล่งงอกเล็กน้อย คัด ทันทีหลังจากนั้นบรรณารักษ์ก็ถอดแหวนที่นิ้วเปลี่ยนกลับเป็นโจชัวในขณะเดียวกันแบนชีที่ถือกล้องก็ปรากฏตัวขึ้นทำให้ซักคิวบัสหนุ่มเครียด ฝ่าบาทมีส่วนไหนที่ไม่ดีหรือไม่ อีนอถือหนังสือไว้ในมือขณะที่เขามองไปที่โจชัวอย่างระมัดระวัง กลิ่นเหม็นจากความตายที่เกิดจากแบนชีไม่ใช่เรื่องตลกเสียงคร่ำครวญของพวกนางอาจทำให้เกิดความเสียหายได้มากกว่าเสน่ห์และความยั่วยวนของอิง ไม่ข้าพอใจกับผลงานของเจ้ามากอินอรับนี่ไป โจชัวหยิบจี้ออกมาและส่งให้อินออินอมองไปที่จี้อย่างสงสัยสังเกตเห็นเวทมนต์ไหลอยู่ภายใน จี้นี้จะช่วยเสริมพลังวิญญาณเจ้าซ่อนมันไว้ใต้เสื้อผ้าเจ้าซะ จี้เป็นหนึ่งในของชิ้นเล็กๆที่ไม่มีในสำคัญในของสะสมของดอยุคแห่งกระดูกโจชัวตั้งใจจะนำมันมาทำให้แน่ใจว่าเสน่ห์ของอินอจะทำให้คนทั้งหมู่บ้านหลงไหล อินาสวมจี้อย่างเชื่อฟังและใช้คอเสื้อปิดมันด้วยความช่วยเหลือของจี้เขาพบว่าจิตวิญญาณของเขาชัดเจนขึ้นมากและแม้กระทั่งความแข็งแกร่งทางจิตใจของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก ฝ่าบาทนี่เป็นของมีค่า เมื่ออินอสวมมันเขาก็รู้ว่าของมีค่าแค่ไหน การได้รับวัตถุวิเศษที่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งทางจิตใจได้อย่างมากโดยไม่มีผลกระทบใดๆเช่นนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะซื้อต่อให้เขาจะขายตัวก็ตาม มันไม่ใช่อินอเจ้าต้องรู้ว่าเสน่ห์ของเจ้าไม่ได้มีไว้เพื่อดึงดูดชาวบ้านในที่แห่งนี้เท่านั้นทั้งประเทศนี้และทั้งโลกจะต้องหลงเสน่ห์ของเจ้าอย่าดูถูกตัวเองโจชัวกล่าว คำชมของโจชัวทำให้อินอทั้งพอใจและรู้สึกไม่สบายใจในเวลาเดียวกัน ตอนนี้เจ้าแค่ต้องแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ต่อไปก็เท่านั้น ด้วยกำลังใจของโจชัวในที่สุดอินอก็สงบลงเล็กน้อยในที่สุดโจชัวก็ตบไหล่เขาขณะที่ส่งซักคิวบัสกลับเข้าไปในเลนส์กล้องอีกครั้ง กล้องหนึ่งเตรียมพร้อมนางเอกออกจากห้องสมุดไปแล้วกล้องสามมุมกว้างอยู่ไหนกล้องสองตามนางไปแบบใกล้ชิด โจชัวเดินออกจากห้องสมุดในขณะที่เขาเริ่มประสานตำแหน่งของแบนชี เขานำแบนชีสิบสองตัวจากอาณาจักรของงดยุคแห่งกระดูกมาและหนึ่งในนั้นมีเจตจำนงของนางเองในขณะที่อีกสิบเอ็ดแบนชีอยู่ภายใต้คำสั่งของโจชัวตัวกล้องเป็นเพียงสื่อกลางและตราบใดที่กล้องอยู่ตรงกลางฟังก์ชันการบันทึกของผลึกออริจินัมจะเปิดใช้งานโดยอัตโนมัติ จนกระทั่งการถ่ายทำจริงโจชัวตระหนักว่าการมีแบนชีเป็นผู้ควบคุมกล้องนั้นสะดวกมากเพียงใดพวกนางทำได้ทุกอย่างจริงๆและถ้ากล้องมีขนาดเล็กพอโจชัวก็สามารถถ่ายภาพทั้งหมดที่เขาต้องการได้ ประสบการณ์ของโจชัวในฐานะผู้กำกับเป็นเพียงภาพยนตร์สั้นหลายๆตัวที่เขาเคยทำในช่วงเรียนมหาวิทยาลัยเท่านั้นโจชัวคิดว่าเขามีพรสวรรค์ในการเป็นผู้กำกับแต่สิ่งเดียวที่เขาพึ่งพาได้ในตอนนี้คือความทรงจำด้วยความช่วยเหลือของแบนชีโจชัวสามารถถ่ายทำทุกช็อตและทุกมุมของฉากแรกได้สำเร็จเหมือนกับภาพยนตร์ต้นฉบับ ด้วยแบนชิกว่าสิบสองที่มีกลิ่นอายความตายอยู่รอบตัวเบลคนที่ไม่รู้คงคิดว่าเบลเป็นหมอผี แม้ว่าอารมณ์ที่อบอุ่นและมีชีวิตชีวาของสาวสวยคนนี้จะไม่ได้ดูเหมือนหมอผีเลยก็ตาม ตอนนี้จี้ที่โจชัวมอบให้เขาประสบความสำเร็จในการสร้างเสน่ห์ของอีนอทั้งหมู่บ้านจึงเริ่มทำนู่นนี่ตลอดทั้งวันรอบตัวเบลภายใต้มนต์เสน่ห์ของอิง ตอนที่ ยี่สิบห้า การถ่ายทำโครงเรื่องในหมู่บ้านดำเนินไปอย่างราบรื่นปัญหาเล็กๆอย่างเดียวที่โจชัวเจอคือฉากที่เขารับบทเป็นแกสตันและต้องสารภาพรักเบล ไม่ว่าโจชัวจะถามอะไรจากอีนอเกี่ยวกับตัวละครของเขาอีนอจะไม่กล้าแสดงความไม่พอใจใดๆแต่ความจริงก็คือความจริงและการแสดงก็คือการแสดง โจชัวให้เวลาอีนอเตรียมใจก่อนที่ซัคคิวบัสจะปฏิเสธคำสารภาพของเขา นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการถ่ายทำทั้งหมดที่พบว่ามีการถ่ายแก้มิฉะนั้นทุกอย่างคงราบรื่นในครั้งเดียว การแสดงครั้งต่อไปจะเป็นแก่นแท้ของโฉมงามกับเจ้าชายศูนย์ เป้าหมายออกจากหมู่บ้านไปแล้วและจะมาถึงที่ตั้งของประตูมิตรในอีกหนึ่งชั่วโมงซีนาเตรียมตัวให้พร้อมอย่าปล่อยให้เป้าหมายตรวจพบร่องรอยของประตูมิตรโจชัวส่งข้อความถึงซีนาผ่านหน้าต่างสนทนาที่เขาสร้างขึ้นเมลิน่าแม่ของเบลได้อำลาเบลไปแล้วขณะที่นางลงจากรถม้าไปนอร์แลนด์เมืองแห่งเวทมนต์ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณสิบกิโลเมตร รูนตัวเดียวที่ซีนารู้ปรากฏบนหน้าต่างสนทนาบอกโจชัวว่าเขาได้รับข้อความแล้ว โจชัวกำมือซ้ายที่มีเครื่องหมายไว้แน่นขณะที่เขาเริ่มมีสมาธิเพื่อควบคุมการเคลื่อนไหวของแบนชีเครื่องหมายไม่เพียงแต่อนุญาตให้เขาควบคุมสิ่งมีชีวิต undead แต่ยังทำให้เขาสามารถแบ่งปันความรู้สึกได้อีกด้วย ที่นี่โจชัวแบ่งปันเฉพาะวิสัยทัศน์ของแบนชีการเปลี่ยนแปลงระหว่างมุมมองของสิบสองแบนชีก็เพียงพอที่จะทำให้มึนโชคดีที่โจชัวไม่มีปัญหาดังกล่าว ในวิสัยทัศน์ของแบนชีโจชัวมองเห็นรถม้าที่กำลังวิ่งผ่านป่าที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ เมลิน่าดึงเสื้อคลุมปิดตัวเองปีนี้ฤดูหนาวมาเร็วมากและตอนที่นางจากไปก่อนหน้านี้ก็มีหิมะตกเล็กน้อยแล้ว มันไม่ใช่ลางดีหากหิมะตกเพิ่มขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเส้นทางจากหมู่บ้านไปนอร์แลนด์จะถูกปิดกั้นอย่างแน่นอน เพื่อที่จะให้เบลได้อาศัยอยู่ในบ้านใหม่ของนางโดยเร็วที่สุดเมลิน่าจึงจำเป็นต้องรีบไปที่นอร์แลนด์ ความกระตือรือร้นของนางทำให้นางกระตุ้นคนรับใช้และม้าแก่ให้ไปเร็วขึ้น หิมะบนพื้นค่อยๆเพิ่มขึ้นและทันใดนั้นเมลิน่าก็รู้สึกใจสั่น นางดึงฮูดลงเล็กน้อยแล้วมองไปรอบๆป่ายังคงเป็นป่าหิมะก็คือหิมะแต่เมลิน่าก็รู้สึกได้ว่าสภาพแวดล้อมของนางแปลกไปเล็กน้อย มันเงียบเกินไปแม้เมลิน่าจะอายุมากแต่นางก็ยังไม่แก่ ป่าเงียบเกินไป นางยังคงได้ยินเสียงร้องของนกอยู่เลยก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้ราวกับว่าสัตว์ทั้งหมดในป่าหายไป หิมะที่ตกลงมาจากท้องฟ้าเริ่มตกหนักขึ้นและในไม่ช้าพายุหิมะก็ถล่มลงมา ในขณะที่เมลิน่ากำลังคิดว่านางควรจะหาที่หลบภัยจากพายุหิมะยังไงดีสิ่งก่อสร้างเก่าแก่และโออาก็เข้ามาในวิสัยทัศน์ของนาง ไม่ใช่ครั้งแรกที่นางเดินทางบนถนนสายนี้ไปยังนอร์แลนด์แต่นางไม่เคยเห็นปราสาทแบบนี้ในความทรงจำของนาง จอมเวทผู้ยิ่งใหญ่สร้างมันขึ้นมาหรือไง หิมะตกหนักจากท้องฟ้าทำให้เมลิน่ามีเวลาคิดเพียงเล็กน้อยขณะที่นางบอกคนรับใช้ของนางให้มุ่งหน้าไปยังปราสาทโดยหวังว่าเจ้าของปราสาทจะใจดีพอที่จะอนุญาตให้นางพักในคืนนี้ รถม้าเข้าไปในสวนของปราสาทมืดและเมลิน่าก็ลงจากรถม้าก่อนที่นางจะบอกให้คนรับใช้ของนางนำรถม้าไปที่คอกม้าของปราสาท จากนั้นนางก็จัดแจงเครื่องแต่งกายของนางเดินขึ้นบันไดไปที่ประตูปราสาท ก่อนที่เมลิน่าจะเคาะประตูปราสาทก็ค่อยๆเปิดออก ขอบคุณเมลิน่าเดินเข้าไปข้างในคิดว่าคนรับใช้ในปราสาทคงสังเกตเห็นนางแต่เมื่อนางมองไปด้านหลังประตูปราสาทก็ไม่มีใครอยู่ นั่นทำให้เมลิน่าแปลกใจแต่นางเป็นแม่ค้าที่ได้เห็นโลกมามากและโดยปกติแล้วผู้วิเศษจะมีเวทมนต์แปลกๆทุกชนิด ดังนั้นนางจึงปิดประตูปราสาทที่อยู่ข้างหลังนางอย่างสุภาพ มีใครหรือไม่เจ้าคะเมลิน่าถามเสียงดังขณะที่เสียงของนางดังก้องไปทั่วปราสาทว่างเปล่าบรรยากาศและแสงสว่างในปราสาททั้งหลังดูมืดและหม่นหมองเล็กน้อย ท่านขออภัยที่มารบกวนข้าเป็นแค่นักเดินทางข้าหวังว่าจะท่านจะอนุญาตให้ข้าหลบพายุหิมะที่นี่ เมลิน่าตะโกนอีกครั้งแต่ก็ไม่มีใครตอบนาง อย่างไรก็ตามในความมืดดวงตานับไม่ถ้วนกำลังมองไปที่มนุษย์ที่ไม่ได้รับเชิญและนั่นรวมถึงผีสองตัวการคิดว่าท่านดยุคอนุญาตให้มนุษย์เข้ามาในอาณาเขตของท่านได้ถ้าเป็นเมื่อก่อนมนุษย์คนนี้คงจะถูกกินโดยญาติของข้านอกป่าเงาแสงจันทร์ไปแล้ว เงียบสฟาโลท่านดยุคและเจ้าชายจับมือกันแล้วคำสั่งของเจ้าชายเป็นความประสงค์ของท่านดยุคเองและฝ่าบาทก็ต้องการให้เรามีส่วนร่วมกับอะไรนะ ภาพยนตร์ฟอกเกอร์อีกเสียงที่ซ่อนอยู่เตือนเขา ใช่แล้วการถ่ายทำภาพยนตร์เพียงเรื่องเดียวถือเป็นเกียรติอย่างสูงแล้วอย่าบ่นอีกต่อไปเจ้าจำบทของเจ้าได้หรือไม่แบนชีกำลังจะมาบรรทัดแรกคืออะไร เชิงเทียนข้างโต๊ะลืมตาขึ้นขณะที่นาฬิกาข้างๆมันกระซิบ นางคงหลงทางในป่า หุบปาก เสียงกระซิบในความมืดดึงดูดความสนใจของเมลิน่าได้ทันทีและนางก็มองไปตามทิศทางของเสียงนั้นอย่างไรก็ตามไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนอกจากเชิงเทียนและนาฬิกาบนโต๊ะ ขอโทษเจ้าค่ะที่นี่มีใครอยู่ไหมคะเมลิน่าเดินไปที่โต๊ะอย่างช้าๆเพราะเชิงเทียนและนาฬิกาที่สวยงามดึงดูดความสนใจของนาง จากนั้นนางก็หยิบเชิงเทียนขึ้นมาเพื่อตรวจสอบดู ในฐานะนักแม่ค้านางสามารถบอกได้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของที่มีค่ามากตั้งแต่มองแวบแรกแต่นางไม่กล้าแม้แต่จะคิดขโมยเนื่องจากสถานที่ที่นางอยู่นั้นแปลกเกินไป นางวางเชิงเทียนเคลือบทองลงมองไปรอบๆในไม่ช้านางก็พบสถานที่เดียวที่สว่างขึ้นในห้องโถงมืด ข้าแค่หาสถานที่อบอุ่นเมลินาพูดเสียงดังหวังว่าจะมีคนได้ยินนางขณะที่นางเดินตามแสงเข้าไปในห้องที่มีเตาผิงอย่างช้าๆความอบอุ่นจากเตาผิงเพียงพอให้เมลิน่าดีใจ นางเดินไปที่เตาผิงอย่างรวดเร็วและความร้อนจากเปลวไฟได้ช่วยขจัดความหนาวเย็นที่เกิดจากพายุหิมะ ทันทีหลังจากนั้นเมลิน่าก็ได้ยินเสียงชามและจานดังมาจากห้องถัดไปเมื่อเดินตามเสียงไปก็พบอาหารเย็นเสิร์ฟอยู่บนโต๊ะ ราวกับว่ามันถูกเตรียมไว้เป็นพิเศษสำหรับนาง ขอบคุณเจ้าค่ะเมลิน่ามองไปรอบๆถึงแม้นางจะไม่รู้ว่าผู้คนในปราสาทไปอยู่ไหนแต่ความหิวของนางก็ทำให้นางนั่งลงเพื่อเพลิดเพลินกับอาหารค่ำที่แสนหายาก ก่อนที่นางจะกินถ้วยน้ำชาบนโต๊ะก็ขยับ เมลิน่ามองไปที่ถ้วยชาด้วยความตกใจเมื่อนางเห็นว่ามีใบหน้าของมนุษย์อยู่ แม่บอกว่าข้าไม่ควรขยับมันอาจทำให้เจ้าตกใจได้ ถ้วยน้ำชาพูดกับเมลิน่าด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน สมองของเมลิน่าว่างเปล่าไป สองสาม วินาทีไม่น่าแปลกใจที่นางไม่เห็นคนที่มีชีวิตอยู่ในปราสาทมันเป็นตัวปราสาทที่มีชีวิตอยู่และไม่จำเป็นต้องมีผู้มีชีวิตใดๆมาดูแล ขอโทษถ้วยน้ำชาขอโทษอย่างจริงใจ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เมลิน่าพยายามอย่างที่สุดเพื่อรักษาความสงบแต่สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในปราสาทกลายเป็นของใช้ในบ้านและเฟอร์นิเจอร์ปราสาทถูกสาป ในไม่ช้าความคิดที่น่ากลัวทุกประเภทก็เข้ามาในหัวใจของเมลิน่า นางจึงเลือกที่จะหลบหนีจากปราสาทที่ถูกสาป